คือเราก็มีคนผู้ช่วยเราแค่คนเดียวครับตอนนั้นนะครับไม่มีใครจะช่วยเราแล้วก็ต้องพึ่งเขาแล้วแล้วเขาก็พึ่งรถเรามาด้วยไงเขานั่งรถเรามาพอพังเราก็ต้องช่วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เข็นรถเรามาช่วยกันต้องช่วยกัน เออจริงก็เคยบ่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเวลาเข็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบางทีบอกว่าไม่น่าเอาคันนี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินด้วยซ่อมด้วยกินด้วยซ่อมด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็หนักจะไปทางซ่อมนะครับก็คือ ไปกับพี่ภูริเนี่ยนะครับแต่ก็แกเป็นแบบผู้นำที่ดีครับไปก็สนุกมากครับก็เป็นเป็นทริปที่เรียกว่าไกลที่สุดในชีวิตแล้วครับที่ขับรถเก่าไปครับ
แวะซ่อมไปกี่จุดครับ
นับไม่ถ้วนเลยฮะก็คือทุกที่เลยครับสังเกตจะมีภาพว่าออกมาในโซเชียลเยอะครับช่วงนั้นเพราะว่ารถเสียตามปั๊มบ้างน้ำมันหมดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่แบบว่า
โอ้
นะ
ใช่ครับมันลำบากแต่ว่ามัน happy ครับขับรถใหม่ไปนี่ไม่พัง
อ่า
มันไม่มีอะไรคุยกันฮะมันไม่รู้จะเล่าอะไรกันต่อฮะอันนี้ผมเรื่องเล่าเยอะมากเลยคือ
ไม่มีทำ จริงๆรถจริงๆรถเก่ามันเออรถเก่ามันสามารถไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครเสียบ่อยสุดคะ
ไปได้ไกลจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว สมัยก่อนถนนหนทางก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ยังไปกันได้ไกลเลยครับทุกวันนี้ก็คือถนนหนทางก็ดีแล้วแต่หนักที่รถเราฮะมันยังซ่อมไม่ครบฮะก็เลยก็แต่ว่าสนุกครับได้ไปกับพี่น้องแล้วก็เอ่อทั้งขับไปซ่อมไปกินอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอหิวหิวก็แวะดื่มไวตามิลซะหน่อย
นั่นแน่มันทำให้เราแบบเข็ดเข็ดทริปไกลๆ
มันทำให้ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เออ มันทำให้เราเข็ดกับทริปไกลๆไหมแบบว่าเวลาสมมติเอารถไอ้นี่ไป
ไม่เข็ดเลยครับกลายเป็นทริปที่ไกลที่สุดลำบากที่สุดแต่สนุกแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดเลย
จำได้ไหมว่าซ่อมไปกี่ครั้ง
โอ้โห คือบางวันต้องจอดซ่อมเป็นข้ามคืนก็มีครับบางที
อ่ะมันเป็นมันเกิดจากอะไรที่เล่าเล่าเล่าอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอ่ออะไรเกิดขึ้นเหรอครับบางวันก็เอ่อช่วงล่างก็เกือบหลุดอะไรเงี้ยครับอีกวันหนึ่งก็มีแบบว่า เอ่อปั๊มปั๊มคลัตช์พังอะไรเงี้ยครับมันจะมีเรื่องราวให้ตลอดของโอ้สตาร์ทไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยครับ
ของเรานี่ซ่อมบ่อยที่สุดในทริปเลยไหมคะ
อุ้ยของผมก็ซ่อมน้อยสุดเลยนะ ครับไม่ได้คุยนะ
วันหลังทริปหน้าเราเอาช่างไปด้วยคนหนึ่ง
ช่างมีเต็มรถมีมีไปด้วยฮะแล้วก็มีแบบว่า ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ช่างบินตามมาด้วยครับ
เพราะไหนคนบอกว่าคลิปนี้น่าจะมีการจีบไปด้วยเพราะเขาเป็นมือเข็นอันดับหนึ่ง
โอ้โหอันนั้นเขาเข็นมาทุกยี่ห้อแล้วฮะครับผม
เออเออเออ
ครับ
จำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เขาเข็นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโอ้
คือถ้ากับน้องจันจีก็ มัน คิดไม่ออกเลยครับเพราะว่ามันพังบ่อยมากฮะแล้วก็เขามีทุกแบบทุกสไตล์บางทีที่หนักที่สุดก็คือ ดับอยู่ใต้ดินแล้วมันเป็นมันเป็นทางขึ้นนะครับ
ทางขึ้น
ทางลาด
แล้วมันเข็นไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็ช่วยกันสองคน ครับผมก็ต้องเข็นด้วยแล้วก็บังคับรถด้วยอะไรเงี้ยแต่โชคดีคนไทยเรามีน้ำใจเขาจอดช่วยกันเข็น
แล้วทำไมเราไม่ไม่ให้เขาไปสตาร์ทแล้วเราไปเข็น
เออแรงมันไม่พอ มันขึ้นเนินไงถ้าปกติใช่ปกติผมให้เขาขึ้นไปช่วยบังคับอะไรอย่างงี้
มันต้องสองคน ผมตกใจพี่อ่านแต่พาดหัวข่าวพี่นึกว่าให้จันจิเข็นแล้วเราเป็นคนบังคับรถ
มีมีด้วยเหมือนกัน คนละทริปคนละคนละงาน
อ๋อไม่งั้นพี่ถามจริงเขารู้สึกไงบ้างกับการที่เราเป็นผู้ชายแล้วเราบอกว่าเธอเธอ มันต้องเข็นแล้วล่ะ
คือเราก็มีคนผู้ช่วยเราแค่คนเดียวครับตอนนั้นนะครับไม่มีใครจะช่วยเราแล้วก็ต้องพึ่งเขาแล้ว
ก็คือเขาเขาไม่รู้จังหวะในการสตาร์ทไงแล้วอาจจะไม่ติด
แล้วเขาก็พึ่งรถเรามาด้วยไง
อ่าช่วยช่วยกันต้องช่วยกัน
เขานั่งรถเรามาพอพังเราก็ต้องช่วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงเขาเคยบ่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเวลาเข็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบางทีบอกว่าไม่น่าเอาคันนี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นแบบสายอึกนะคือ
จริง
อึกแล้วบึกบึนเหมือนกันนะของกัน
ใช่ครับเขาคือเขาก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์นะครับแบบว่าพังเล็กพังน้อยจนพังใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยเจอเยอะแล้วครับ
อะไรใหญ่นะคะอะไรใหญ่
พังใหญ่พังใหญ่จ้ะ
ทางใด
ๆจริงๆเรารู้สึกไงบ้างกับการที่ให้จันจิเข็นแล้วเขามาพูดอย่างว่าเออเนี่ยไปกับพี่โอ้นอกจากรถเก่าแล้วก็ต้องมาช่วยกันเข็นอีก
ได้กล้ามเหรอ
เออได้กล้าเขาบอกว่าเหมือนต้องซ้อมเต้น
คือตอนหลังๆ เขาก็เริ่มแบบเข็นมากขึ้นนะครับก็ร่างกายอาจจะแข็งแรงขึ้น
ชินเริ่มอ๋อเริ่มชินเริ่มชิน
ใช่แล้วก็รู้ด้วยว่าจะเข็นตรงไหนอะไรอย่างงี้
อ๋อมีจังหวะแล้ว
มีจังหวะมีที่เท้าว่าตรงนี้ดีสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะเขามีถามไหมว่าอันนี้ถ้าพี่โอมาพี่โอเอาคันไหนมาหนูจะได้ขับรถหนูไปหา
มีครับตอนหลังก็ถามอันนี้บ่อยแล้วฮะ
อ่า
ว่าเอาอะไรออกมาขับรถเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ เขาเขายังไงบ้างอินกับความที่เราสะสมรถเก่ายังไงบ้าง
เขาก็ชอบนะครับก็นั่งไปด้วยอะไรเงี้ยครับบางทีก็ไป ไปซ่อมก็ไปนั่งรออะไรเงี้ยครับ
เรามีคิดไหมว่าแบบเอยอยากเอาขับรถใหม่ไปหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรคุยกันไงฮะมันไม่มันไม่มีรสมันไม่มีรสชาติอะครับพี่ชาย
ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับไม่ ไม่พังก็ไม่ได้คุยไม่มีคอนเทนต์
แต่ว่าแฟนแฟนมาริโอต้องอดทนจริงๆอ่ะ
ครับผม
เอออีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเราไม่ดูละครเขาเลย
ใช่เขาบอกว่าเขาพยายามให้เราดูอ่ะเราไม่ดูเลย
ดูมาตาลดาไง ล่าสุดไง
ไม่ไปเลย
คือผมผมก็มีโอกาสได้ดูบ้างครับเพราะว่าเราก็แบบติดภารกิจด้วยแต่ก็มีให้กำลังใจกดไลค์อะไรอยู่ตลอด
แต่เขาบ่นว่าเราเราเอาคืนที่แบบเขาไม่ยอมดูหมอหลวงเราเลยไม่ยอมดูมาตาลดา
ไม่หรอกครับก็ต่างคนต่างยุ่งด้วยครับอย่างตอนที่ผมหมอหลวงเขาก็ถ่ายละครอะไรเงี้ยอืม
แต่จริง character น้องเดือนเป็นไงคะเห็นเขาบอกว่าเออเหมือนเขาเลย
ครับ
ก็ขยี้จังเลยเขาบอก
เพื่อนบ้าน
อยาก
ใช่ครับ น่ารักดีครับแล้วก็ ทั้งเรื่องครับน่ารักหมดเลย
น่ารักเรารักปะ
ฮะน่ารัก
ไม่ได้ดีมค่ะ โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ๆ
เขาบอกเขา